เช้านี้ทีมข่าวไทย พี บี เอส มาลองนั่งรถสองแถวที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ คนที่นี้เรียกว่ารถเหลืองครับ เช้าวันนี้เราได้พบกับคุณยายอายุเกือบเจ็ดสิบปี จะเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลสวนดอกครับ
นี่ออกบ้านตั้งแต่กี่โมงครับแม่
แม่ออกบ้านเหรอเจีย หกโมงสิบห้า หกโมงสิบห้านาที
แล้วหมอนัดกี่โมงครับ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมง
แปด แปดโมงครึ่ง
นี่ เราเราเราต้องไปนั่งรถกี่ต่อนะครับไป
สองอ่ะคนละสองต่อ
จะต้องเพียเวลานักขนาดแล้วครับ
เทียรถติดเทียคนห้ามโดยสารเนาะ
อำเภอดอยสะเก็ดห่างจากเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร มีรถสองแถววิ่งทุก ห้า นาทีในชั่วโมงเร่งด่วน ปกติถ้ารถไม่ติดก็ใช้เวลาไม่นาน
ครับ ปกติแยกสันเล็กนี่รถติดเมินนะครับ
ติดแล้วบางทีโอ้เตี้ยไม่มากับลูกนะเป็นชั่วโมงทีละเกินชั่วโมงแล้วแต่จังหวะมันนะเนาะ ถ้าจังหวะแบบว่านักเรียนเลิกคนงานเลิกนี่นะจำเป็นชั่วโมงวะ
ค่ารถสองแถวจากอำเภอดอยสะเก็ด มาที่โรงพยาบาลในเมือง ต้นทุนค่าโดยสาร ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับ ในการเดินทางเข้าเมืองแต่ละครั้ง
ครับย้ายตอนนี้การโดยสารเที่ยงตอนไหนแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ก็จ่ายติ่นดอยสามห้าบาท ไปสวนดอกสามสิบ
เอ่อต่อรถเข้าเมืองนี่นะครับ
เจ้า
วิ่งในเมืองสามสามสิบบาท
เจ้า
แล้ว
จ่ายไปละ
ในเมืองนี่รถติดกันครับ
ในเมืองนี่รถบอกบอกติดนะเนาะโล่งอะไรเนาะ อืม
จะติดรอบนอกอะครับ
เจ้าจะติดตั้งแต่ดอยสะเก็ดถึงเนี่ย กาดหลวงเนี่ยติดตลอดเลย
ปัญหารถติดไม่เพียงแต่เส้นทางอำเภอดอยสะเก็ด ภาพจากกล้องวงจรปิดของอบจ.เชียงใหม่ ถนนสายหลักเข้าเมืองอย่างอำเภอแม่ริมและอำเภอหางดง
เผื่อว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนาะ
ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน
เช่นว่าไปดอยอินทนนท์รถติดยาวเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถประเมินได้นะครับ เพราะมันหลั่งไหลเข้ามาทุกทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นแม่ริม ดอยสะเก็ดสันกำแพง สันป่าตองอะไรประมาณนี้ นะครับสามารถที่จะมองเห็นรถที่จะเข้าเมือง คับคั่งขนาดไหนนะครับ
ซึ่งทุกวันก็เห็นเยอะอย่างนี้ทุกวันนะครับ
เห็นเยอะครับ อย่างอย่างช่วงช่วงนี้ก็จะโล่งนะฮะช่วงประมาณเวลาเนี้ยประมาณสิบโมงแต่ว่าช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าเนี่ยกับแปดโมงนี่จะรถติดมากนะครับ รถจะเข้าจากออกจากเข้าจากนอกเมืองเข้ามาในเมืองนะครับคนมาทำงานกันนะครับ
ปัญหาจราจรในเขตเมืองเชียงใหม่ ปัญหาหลักๆมาจากการขยายตัวของเมือง และขาดขนส่งสาธารณะที่ตอบโจทย์ครอบคลุม แม้ที่ผ่านมาจะมีขนส่งสาธารณะทางเลือก เช่นรถโดยสารประจำทาง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนขนส่งสาธารณะระบบราง หรือรถไฟฟ้า แม้จะเปิดรับฟังความคิดเห็น และหาเอกชนร่วมลงทุน ก็ยังเกิดคำถามความคุ้มค่า และไม่ครอบคลุมในการขนส่งคนเข้าเมือง โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน